สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้เราจะเล่นในส่วนของสะโพกนะคะ ใครที่มีปัญหาสะโพกนะทำตามได้เลยค่ะ อันนี้ท่าแรกนะคะ ยกขึ้นนะคะ หายใจเข้าจังหวะลงหายใจออกนะคะ ก็อันนี้นะคะใช้ใส่ยางยืดไปนิดนึงนะคะ เป็นยางยืดแบรนด์ Sexy Fit ของเราเองนะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจนะคะ สั่งที่ไลน์ @sexyfit นะคะ ใส่แอดเลยนะ แต่นะคะมุมซ้ายเนี่ยค่ะก็คือที่เป็นสีเขียวๆเนี่ยนะคะแอดได้เลยนะท่านี้นะคะทำด้วยกันทั้งหมดนะคะ ข้างละ 30 วินาทีค่ะ ข้างละ 30 วินาทีนะคะ ซ้าย 30 วินาที ขวา 30 วินาทีค่ะ มาทำอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ทำข้างขวาค่ะนะคะอันนี้เราก็ใช้ยางยืดแบบระดับที่ heavy หรือว่าหนักที่สุดนะคะ อันนี้เป็นเวอร์ชันเก่านะคะ ถ้าเป็นรุ่นใหม่จะเป็นสีชมพูสีม่วงนะคะ จังหวะขึ้นหายใจเข้านะคะ ง้างครึ่งให้สุดนะคะ จังหวะลงนะคะ ลงให้แบบกลางๆนะคะ ไม่ลงเอาเท้าแตะกันนะ ทำจับไปเรื่อยๆค่ะสำหรับที่ใครไม่มีอุปกรณ์นะคะ ก็คือสามารถเล่นได้โดยที่ไม่ใช้อุปกรณ์ก็ได้เช่นกันนะคะ ก็คือไม่ต้องใส่อุปกรณ์แบบนี้ก็คือทำขึ้นลงปกติเลยนะคะ อันนี้ท่านนี้นะคะรวบรวมท่าที่จัดมาว่าโดนสะโพกนะคะ โดนสะโพกสุดๆมาให้ทุกคนได้ทำตามนะคะ รวมได้หลายวิดีโอนะคะอันนี้นะคะจับเวลาด้วยกันทั้งหมด 1 นาทีนะคะ ลงหายใจเข้านะคะ จังหวะขึ้นหายใจออกค่ะ นะคะ จังหวะนี้นะคะก็คือลงหายใจเข้า เอายางยืดใส่ไว้บริเวณเหนือ เข่านะคะ แบบนี้ลงหายใจเข้าขึ้นแล้วก็เด้งก้นไปข้างหน้าหายใจออกนะคะ ทำให้ถูกต้องค่ะ เพราะว่าการที่เราทำถูกต้องนะคะ มันจะทำให้เราเห็นผลนะ ผ่านไปครึ่งทางแล้วนะคะ ผ่านไปครึ่งทางแล้วค่ะ จังหวะลงหายใจเข้านะคะ จังหวะขึ้นหายใจออกแล้วก็แอ่นก้นไปข้างหน้านะคะ เราจะงอตัวนิดนึงนะคะ เราจะงอตัวนิดนึงนะคะ เพื่อให้ นะคะ ในส่วนของ ก้นนะคะ หรือว่า หลังของเรานะคะ มีการแบบว่าไม่เกร็งจนเกินไปนะคะ เราต้องเอาตัวโน้มไปข้างหลังเยอะๆนะคะ ทุกคนค่ะ อาจจะโดนบริเวณต้นขาด้านหน้าไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นเรื่องปกติ ต้องโดนต้นขาบริเวณด้านหน้าอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็คือบอกไว้ก่อนนะ สิ่งที่เราจะรู้สึกก็คือก้น และก็สะโพกนะคะ สะโพกจะตึงมากๆเลยนะคะ ท่าเมื่อสักครู่ ต่อมาท่าที่3นะคะ ท่าที่3ก็ใช้อุปกรณ์ของเรานี่แหละค่ะ นี่เป็นรุ่นใหม่เนาะ เป็นยางยืดแบรนด์ Sexy Fit ของเรานั่นเองนะคะ สีม่วงค่ะ ระดับความเข้มข้นสุดนะคะ จะมีความเข้มข้น3ระดับนะคะ เข้มข้นมาก ปานกลางและมาก เข้มข้นน้อย ปานกลางและมากที่สุดนะ สไลด์ไปด้านข้างนะคะ ทำประมาณ 12 ครั้งค่ะ แบบนี้นะคะ เอามือเท้าสะเอวไว้ก็ได้ แล้วก็สไลด์ไปด้านข้างแบบนี้นะคะ กางไปเยอะๆเลยนะคะ จังหวะหุบเข้ามาสังเกตนิดนึงนะ จังหวะที่หุบเข้ามาเราจะหุบเข้ามาไม่ถึงเท้าอีกฝั่งหนึ่ง เราจะเหมือนค้างไว้นิดนึงนะคะทุกคน สไลด์หายใจเข้า จังหวะเข้ามาหายใจออกนะคะ ก้าวไปด้านข้างหายใจเข้า เข้ามาหายใจออกนะคะ ทำด้วยกันทั้งหมด 12 ครั้งนะคะ ข้างละ 12 ครั้งนะคะ ซ้าย 12 ขวา 12 เราจะทำด้วยกันทั้งหมด 12 ครั้งนะคะ ซ้ายและขวา ทำด้วยกัน 2 เซตค่ะ นะคะทำวนไปอันนี้คือจะรวบรวมท่าที่จัดว่าดีจัดว่าโดนมาให้ทุกคนได้เล่นตามแล้วนะคะทุกคนค่ะ ก็ ทำตามด่วนๆเลยนะคะใครที่มีรู้สึกว่าโอ๊ยอยากจะกระชับสะโพกอยากจะเพิ่มสะโพกอะไรอย่างนี้ก็คือทำไปเลยนะคะทุกคนค่ะ มันดีมากๆเลยนะ อีกนิดเดียวค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาต่อเซตที่2นะคะทุกคนค่ะแต่อย่าพักเกิน30วินาทีนะคะเพราะว่าทำให้กล้ามเนื้อมันไม่ burn ต่อเนื่องนะคะฝากกด subscribe ช่องเราถ้าเกิดชอบวิดีโอกดไลค์ให้ด้วยเด้อแล้วก็ที่สำคัญนะคะแชร์ไปด้วยนะคะแชร์ไปให้ตัวเองเล่นเองก็ได้แชร์ไปใน Facebook ให้เพื่อนได้เห็นเผื่อเพื่อนอยากจะออกกำลังกายนะคะหรือว่าแชร์ไปคนที่เรารักก็ได้นะโอเคเซตที่2มาค่ะสไลด์ไปด้านข้างนะคะ ก้าวไปหายใจเข้านะคะจังหวะดึงเข้ากลับมาหายใจออกและไม่ให้ขาชนกันนะคะคือเหมือนจะค้างไว้นิดนึงนะเพื่อให้กล้ามเนื้อมันเกร็งนะคะทำอีกฝั่งหนึ่งนะคะทุกคนทำอีกฝั่งหนึ่งนะแนะนำให้ทุกคนทำตามวิดีโอนี้1รอบก็ได้เนาะ1รอบทุกวันนะคะทำช่วงเย็นนะคะก็ได้นะคะแต่ถ้าจะให้ดีคือทำทุกช่วงที่เราสะดวกนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นช่วงไหน มีเวลาก็รีบไปออกเลยนะคะเวลาไหนก็ดีหมดแหละก็คือเวลาที่เรามีเวลานั่นเองคือเวลาที่ดีที่สุดนะ5นาที10นาทีก็มีความหมายค่ะก้าวไปนะคะทำ12ครั้งค่ะทั้งซ้ายและขวา อันนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนทำตามนะคะ1รอบต่อวันทำทุกวัน 1-2 อาทิตย์นะคะแล้วก็คุมอาหารด้วยงดของทอดหวานมันเค็มนะคะพยายามงดให้ได้แล้วมันจะดีต่อสุขภาพเรามันจะทำให้เราเห็นผลชัดเจนนะคะลองดูนะ2อาทิตย์สะโพกเราจะเริ่มกระชับเข้ารูปสวยนะคะ ท่านี้นะคะหมุนนะคะหมุนให้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะด้วยกัน12ครั้งนะคะซ้าย12ขวา12นะคะทำด้วยกันทั้งหมด2เซตค่ะ หมุนเป็นวงกลมแบบนี้นะคะหมุนเป็นวงกลมแล้วก็จังหวะที่ลงสังเกตนิดนึงนะคะเราจะไม่ให้ขาไม่ให้เท้าเราชนกันนะคะคือหามุมเอียงๆจะเป็นเก้าอี้หรือว่าเป็นแบบเป็นอะไรที่แบบว่าสามารถพิงแบบนี้ได้ก็ได้นะคะแต่สำหรับคนที่รู้สึกว่าไม่สะดวกเลยก็คือลงไปที่พื้นเลยแล้วก็หมุนแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะ ค่ะหมุนไปเลย ก็เป็นการรวบรวมวิดีโอนะคะที่จัดว่าเป็นท่าที่คัดมาแล้วนะคะก็คืออยากให้คนเล่นเลยนะคะเล่นแบบตามๆไปเลยก็ถ้าเกิดอธิบายเยอะนิดนึงอย่าว่ากันนะคะเพราะอยากให้คนเล่นถูกต้องเห็นผลและปลอดภัยนะคะบางทีไม่อธิบายเล่นไม่ถูกมันก็จะแบบเสียเวลาเปล่าๆเนาะ ดูข้อมูลที่เป็นประโยชน์ได้ใต้วิดีโอนะคะ หมุนไปเลย หมุนไปเลยค่ะหายใจเข้าและออกนะคะขึ้นหายใจเข้าลงหายใจออกนะ ค้างไว้อันนี้คือต้องมันก็ได้กล้ามเนื้อในส่วนของบริเวณ ไหล่แล้วก็แขนด้วยนะคะเป็นกล้ามเนื้อช่วยด้วยนะคะอันนี้ ก็โดนสะโพกเต็มๆแล้วก็โดนกล้ามเนื้อช่วยก็คือแขนกับ นะคะหัวไหล่เราด้วยนะไป12ครั้งค่ะหมุนหมุนนะคะหมุนไปเรื่อยๆพยุงตัวให้ได้นะคะถ้าเกิดว่าใครพยุงตัวไม่ได้ก็คือเราจะใช้พื้นราบลงไปก็ได้ไม่จำเป็นต้องให้ตัวเรานะคะตะแคงแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะอันนี้บอกไว้ก่อนเผื่อใครแบบไม่สะดวกจริงๆนะคะ โอเคค่ะ ผ่านไปนะคะ ต่อมาท่าที่ 5 ค่ะ นะคะ ก็คือทำแบบนี้นะคะทำด้วยกันทั้งหมดประมาณ 12-15 ครั้งนะคะ เอายางยืดใส่ไว้ที่บริเวณเหนือหัวเข่านะคะ แล้วก็เอาเท้าประกบกันแบบนี้นะคะ ขึ้นหายใจเข้านะคะ ลงหายใจออก ยางยืดนะคะ ก็อันนี้เป็นเวอร์ชั่นเก่าเป็นรุ่นเก่า ถ้ารุ่นใหม่ก็จะเป็นสีออกชมพูชมพูม่วงๆนะคะน่า ทำไปเลยค่ะ ประมาณ 12-15 ครั้งนะคะต่อมาเซต <laughs> อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ไป ขึ้นและลง ขึ้นหายใจเข้าและลงหายใจออกนะคะ ขึ้นหายใจเข้า ลงหายใจออกค่ะ ทำวนไปนะคะ ทำให้ถูกต้องนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำถูกต้องเนี่ย มันจะเห็นผลและปลอดภัยนะคะ ทุกคนค่ะ พบกันนะคะ ทุกวันพุธศุกร์อาทิตย์เวลา 4 โมงตรงนะคะ จีจะพยายามมาเจอทุกคนให้ได้มากที่สุดนะคะ ช่วงที่ไหนที่ไม่เจอนั่นหมายความว่าอาจจะไม่สะดวกหรือว่ายุ่งๆ หรือว่ามีปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ รอบที่2นะคะ มารอบที่2ค่ะ เอาเท้าประกบประชิดกันไว้แบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ยกขาขึ้นแบบนี้นะคะ เห็นไหมจังหวะลงเราจะลงนิดเดียวลงไม่สุดนะคะ ตอนขึ้นขึ้นเยอะๆนะคะ หายใจเข้าจังหวะลงลงนิดหน่อยไม่สุดนะคะ หายใจออก ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำไปเรื่อยๆเลย ทำไปเรื่อยๆค่ะทุกคนค่ะ ยังไงฝากกด subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งด้วยนะคะ วิดีโอมาจะได้ออกกำลังกายพร้อมกันนะ ก็ทำไปเลยนะคะ 1 รอบทำทุกวันนะคะ ประมาณ 1-2 อาทิตย์แล้วคุมอาหารด้วยที่สำคัญนะคะ มันจะเริ่มเห็นผลชัดเจนค่ะ มาค่ะ ขึ้นหายใจเข้านะคะ ลงหายใจออกค่ะ นี่ก็คือนะคะ จะมาเจอกันทุกๆวันพุธศุกร์อาทิตย์นะคะ ทุกคน ตั้งใจทำนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้อุปกรณ์ออกกำลังกายก็คือสั่งซื้อที่ ไลน์ @sexyfit นะคะ โอเค เป็นกำลังใจให้ทุกคนขอให้หุ่นสวยสุขภาพดี บ๊ายบายนะคะ